สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์และเทคโนโลยีการขับขี่แห่งอนาคต วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับบิ๊กไบค์ระดับตำนานที่กลับมาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ นั่นคือ 2026 Honda GoldWing ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม Honda GoldWing ถือเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความสะดวกสบายในโลกของมอเตอร์ไซค์ทัวริงและในรุ่นปี 2026 นี้ Honda ได้ปรับปรุงทั้งภายนอกและภายในให้ลงตัวยิ่งขึ้น ดีไซน์ใหม่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความสปอร์ตมากขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ของรุ่น GoldWing ไว้อย่างครบถ้วนตั้งแต่แฟริงด้านหน้าแบบไดนามิก ช่องระบายอากาศดีไซน์ใหม่ช่วยให้การไหลเวียนของอากาศดีขึ้นในระหว่างการขับขี่ระยะไกล และไฟหน้าเลดแบบฟูลพร้อมระบบปรับองศาอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในทุกสภาพถนน เครื่องยนต์ของ 2026 Honda GoldWing ยังคงใช้ขุมพลังแบบ 6 สูบนอน 1,833 ซีซีที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้รวดเร็วและมีแรงบิดมากขึ้น มาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์ DCT 7 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้ทั้งแบบสปอร์ต ทัวร์และอีโคเพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของผู้ขับขี่ในแต่ละสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทไฟฟ้าแบบใหม่ที่เงียบและประหยัดพลังงานมากขึ้น ภายในคอนโซลมาพร้อมจอแสดงผล TFT ขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมเพลง แผนที่และการสื่อสารได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์ ระบบนำทาง GPS ได้รับการอัปเดตให้แม่นยำขึ้นและใช้งานได้แม้ในพื้นที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ความสะดวกสบายคืออีกหนึ่งจุดเด่นของ GoldWing 2026 เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น พร้อมวัสดุหนังแท้เกรดพรีเมียม และระบบทำความร้อนที่เบาะทั้งคนขับและผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระ ระบบเบรก ABS และ Traction Control ก็ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองได้เร็วขึ้น ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทุกรูปแบบ นอกจากนี้ 2026 Honda GoldWing ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ที่ทำงานได้อย่างแม่นยำช่วยให้การขับขี่ระยะไกลเป็นเรื่องสบายมากขึ้น และสำหรับผู้ที่รักการเดินทางรุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมกล่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ 3 จุด สามารถเก็บของได้มากพอสำหรับการทริปหลายวัน และยังมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยรีโมทเพิ่มความสะดวกยิ่งขึ้น ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda ได้ติดตั้งระบบ Honda Sensing สำหรับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหญ่เป็นครั้งแรก โดยมีฟังก์ชันตรวจจับวัตถุด้านหน้า ระบบเตือนการชน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ซึ่งทำให้การขับขี่ในเมืองและทางไกลปลอดภัยมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เสียงเครื่องยนต์ของ GoldWing รุ่นใหม่ได้รับการปรับจูนให้มีเอกลักษณ์ยิ่งขึ้น เสียงนุ่มแต่ทรงพลังเหมาะกับภาพลักษณ์ของ Big Bike Touring ระดับเรือธง มาพร้อมท่อไอเสียไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบาและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ในส่วนของน้ำหนักรวมตัวรถ Honda ได้ใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยชนิดพิเศษเพื่อลดน้ำหนักลงแต่ยังคงความแข็งแรงทำให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นแม้ในความเร็วสูง และยังมีระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติที่ช่วยให้จอดในพื้นที่แคบได้สะดวกขึ้นอีกด้วย โดยรวมแล้ว 2026 Honda GoldWing เป็นมอเตอร์ไซค์ที่รวมเอาความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีขั้นสูงไว้ในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือท่องเที่ยวระยะไกลก็สามารถให้ประสบการณ์ที่เหนือระดับได้อย่างแท้จริง ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์และต้องการสัมผัสความสมบูรณ์แบบของเทคโนโลยีและดีไซน์ในระดับสูงสุด Honda GoldWing 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Garage Hub เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่และมอเตอร์ไซค์รุ่นล่าสุดจากทั่วโลกก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมครับ